สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็มีควันหลงจากศึกฟุตบอลเจลีกมาฝากกันดังเช่นเคย โดยใน episode นี้จะเป็นเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่น ถึงฟอร์มการเล่นของโก๋อุ้มธีราทรบุญมาทัน หลังจากที่เจ้าตัวสามารถกลับมาคืนตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงของทีม และก็โชว์ผลงานได้อย่างน่าพึงพอใจ ด้วยการมีส่วนร่วมในการทำ1แอสซิสต์ช่วยให้ต้นสังกัดอย่างโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสเปิดบ้านคว้าชัยเหนือผู้มาเยือนอย่าง Sanfrecce Hiroshima ไปได้ด้วยสกอร์3-1 ซึ่งจากผลงานของแบ็กซ้ายชาวไทยของเราในแมตช์นี้ แฟนฟุตบอลที่นั่นเขาจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปติดตามจากคอมเมนต์หลังเกมที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ได้เลยครับ โดยแฟนบอลคนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ชื่นชมหลังเกมนัดนี้ว่า ธีราทรเป็นผู้เล่นที่ดีจริงๆ ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ฉันมีความสุขมากกับธีราทรและโอกิฮาระ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานี่ได้มากล่าวถึงจังหวะที่ธีราทรสามารถทำแอสซิสต์ได้ในเกมนี้ว่า ลูกครอสของธีราทรที่ไปเข้าหัวของซานโตสมันมีประสิทธิภาพที่สูง ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมอีกว่า พลังของซานโตสนั้นน่าทึ่ง มันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมเลย และการครอสบอลของธีราทรก็ดีมากด้วย ส่วนแฟนบอลในลำดับต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกว่า ฉันรักธีราทรส่วนจูเนียร์ซานโตสเองก็เยี่ยมเช่นกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นธีราทรยอดเยี่ยมมากๆ ในขณะที่คอมเมนต์ถัดมาที่เป็นแฟนบอลของทีม Sanfrecce Hiroshima นั้นได้มาบ่นในจังหวะที่ทีมรักเสียประตูที่ 2 ในเกมนัดนี้ว่า ธีราทรถูกปล่อยให้โยนบอลได้ง่ายเกินไป เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ได้มากล่าวว่า ในเวลานั้นเราปล่อยให้ธีราทรมีอิสระในการผ่านบอลขนาดนั้นได้ยังไง ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า ทุกคนต่างยืนนิ่งเมื่อธีราทรครอสบอล ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลของทีมฮิโรชิม่าคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ผู้เล่นของเราตรงนั้นควรที่จะสไลด์บอลตอนที่มองเห็นธีราทรแต่ว่าเขากลับมองดูแบบหละหลวม ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่เป็นแฟนบอลของทีมโยโกฮาม่านั้นได้มากล่าวว่าธีราทรเนี่ยมีแรงกระตุ้นจากผลงานของทาคาโนะที่ลงตัวจริงในเกมก่อนแล้วสามารถแอสซิสต์ได้ 2 ครั้ง มันเป็นลูกครอสที่ยอดเยี่ยมที่นำไปสู่ประตูของซานโตส ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็เลยได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า มันหรูหราที่เรามีทั้งธีราทรและทาคาโนะ เช่นเดียวกับแฟนบอลคนถัดมาที่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า ทั้งทาคาโนะและบุญจังต่างก็มีลูกครอสที่แม่นยำ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองว่ามันยอดเยี่ยมที่มารินอสสามารถคว้าชัยได้ ลูกแอสซิสต์ของธีราทรมันสมบูรณ์แบบ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นว่า ความแม่นยำในการครอสของธีราทรมันสูงมาก ส่วนแฟนบอลชาวญี่ปุ่นคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ลูกเปิดของบุญจังที่สร้างความได้เปรียบจากความสูงของซานโตสมันมาจากเซนส์ในการครอสบอลอย่างแท้จริง ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงจังหวะแอสซิสต์นี้อีกด้วยว่า มันเป็นลูกครอสที่ดีของบุญจัง ผมหมายถึงว่าตำแหน่งของซานโตสมันอยู่สูงมาก มันยอดเยี่ยม ส่วนแฟนบอลคนถัดมานี่ได้มากล่าวเสริมสั้นๆว่า ลูกครอสของบุญจังช่างดีจริงๆ ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นในเชิงชื่นชมครับว่า บุญจังในวันนี้อยู่ในระดับที่น่าประทับใจในทุกๆจังหวะการเล่น ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มากล่าวถึงช่วง 15 นาทีสุดท้ายของเกมที่กุนซืออังเก้ได้ส่งอีกหนึ่งแบ็กซ้ายของทีมลงมาเล่น โดยที่ไม่ได้ถอดธีราทรออกจากสนามว่า นี่มันเป็นแท็กติกใหม่เลยนะที่บุญจังและทาคาโนะได้ยืนอยู่บนสนามด้วยกันทั้งคู่ เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ได้กล่าวด้วยว่า เกมนี้มันเป็นครั้งแรกที่ทาคาโนะและธีราทรได้ลงเล่นพร้อมๆกัน มันน่าประหลาดใจใช่ไหม แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า มันไม่เจ๋งเหรอที่จะมีทั้งธีราทรและทาคาโนะอยู่ทางฝั่งซ้าย ส่วนแฟนบอลเอฟมารินอสคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า เกมรับในวันนี้ของเรามันยอดเยี่ยมไปเลย บุญจังยังคงทำได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนซานโตสเองก็เป็นดัง monster แต่ว่ามันจะดีกว่านะ ถ้าเราจะไม่บีบให้โคอิเกะต้องดันขึ้นสูงมากเกินไป ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า มันเป็นชัยชนะนัดที่ 2 ติดต่อกัน ฉันขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับประตูที่ 2 นั้น การครอสบอลของบุญจังและการโหม่งของซานโตสมันน่าอัศจรรย์ มันเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้เฉลิมฉลองวันเกิดของกัปตันคิดะด้วยชัยชนะ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกเพิ่มเติมครับว่า ฉันเนี่ยอึ้งไปเลยกับลูกโขกกระสุนของจูเนียร์และก็ลูกครอสอันงดงามในเวลาที่เหมาะเหม็งของบุญจัง ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า เราเริ่มทำประตูด้วยลูกโหม่งกันได้แล้ว ผมมีความต้องการที่จะใช้งานทาคาโนะและบุญจังในเวลาเดียวกัน ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวว่าธีราทรและทาคาโนะเป็นการกลับมาอีกครั้งของการเล่นแบบ Double Left Back นับตั้งแต่การประสานงานกันของชิโมฮาระและยามานากะ ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมไว้สั้นๆว่า ทั้งเรียวทาคาโนะและธีราทรนั้นเจ๋ง มาที่คอมเมนต์ของแฟนบอลในลำดับต่อมาที่เขาได้มาคอมเมนต์ถึงจังหวะที่อารมณ์ขึ้นของธีราทรในเกมนัดนี้แบบติดตลกว่า มันน่าสนใจในเกมนี้ที่เราได้เห็นช่วงเวลาที่บุญจังที่สุภาพอ่อนน้อมได้เปลี่ยนแปลงไปในแบบทันทีทันใด มาที่ความคิดเห็นของแฟนบอลคนสุดท้ายในคลิปนี้ที่เขาได้มาเปรียบเทียบธีราทรบุญมาทันกับ1แบ็กซ้ายในตำนานของสโมสรอย่างอันโตนิโอมอนเตโรดูตราว่า ผมต้องการถ่ายทอดสิ่งนี้ไปถึงแฟนฟุตบอลชาวไทยของธีราทร ผมคิดว่าตำนานแบ็กด้านข้างอย่างดูตราอาจไม่มีอีกต่อไป ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนลูกหนังชาวญี่ปุ่นต่อฟอร์มการเล่นของโก๋อุ้มธีราทรบุญมาทันที่เป็นควันหลงหลังเกมที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความผิดพลาดณตรงจุดไหนประการใดผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ณตรงจุดนี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ